สวัสดีครับผมโบทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้าน <laughs> เป็นบ้านส่วนตัวนะครับอยู่ใกล้ๆกับ Centro จตุโชตินู่นป้ายโครงการ Centro อยู่นู่นเลย วงแหวนจตุโชติมายืนตรงนี้ครับตากล้องยืนตรงนี้ถึงจะเห็นนู่นป้าย Centro เห็นไหมไกลๆนู่นเลยซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อยเห็นไหมฮะ นู่นเลย Centro นะอ่ะ ต้องบอกว่าใครเคยซื้อหมู่บ้านจัดสรรแล้วเนี่ยเห็นทางเข้าแบบเล็กๆแบบนี้เป็นทางเข้าแบบทางเข้าซอยเนี่ยซึ่งเขาใช้ทางเข้าเดียวกับหมู่บ้านจัดสรรนะครับต้องบอกว่าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยบางทีเขาไปซื้อที่ดินอยู่ใน แบบอยู่ในซอยลึกๆเนี่ยแล้วเขาต้องซื้อทางเข้าบางทีเนี่ยมันเป็นภาวะจำยอมนะครับก็คือต้องให้คนที่อยู่ก่อนเดิมเนี่ยนะครับใช้ทางร่วมกับ ลูกบ้านในหมู่บ้านนะครับดังนั้น การที่เป็นทางสาธารณประโยชน์เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมีซอยเล็กๆนะครับแอบๆเขาเรียกว่าแอบๆอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของถนนหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะเข้าบ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ของ ผู้ที่ถือครองกรรมสิทธิ์นะครับก็คือที่เขามีบ้านเดิมอยู่แล้วนะครับหรือมีที่ดินเดิมอยู่แล้วต้องทำทางเข้าออกให้เขานะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าใช้ทางร่วมนะครับเดียวกับหมู่บ้านจัดสรรนะครับหรือหมู่บ้าน Centro ของบริษัท AP นั่นเองเนาะ อธิบายคร่าวๆอย่างนี้หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวก็คือเป็นบ้านเดี่ยวปลูกเองนะครับต้องบอกว่าสวยเลยด้วยสไตล์นี่ต้องบอกว่าคล้ายๆแบบทรงแบบ ยุโรปเลยนะครับเป็นทรงตะวันตกเลย นะครับด้วยการ โชว์ด้วยอิฐสีส้มเนี่ยนะครับมันก็จะดูแบบไม่เหมือนใครดูแปลกตาออกไปนะครับหลังนี้ก็ เราได้รับการว่าจ้างนะครับให้ต่อเติม หลังคาโรงรถเพิ่มออกมาหน่อยจากเดิมที่เขามีอยู่แล้วนะครับที่เขามีอยู่แล้วครับเขาก็จ้างเราทำเพิ่มและยังมีกั้นเป็นห้องข้างหลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ การกำลังทำงานนะเดี๋ยวเรามาดูกันตามมาครับ ทางเข้าก็สวยนะผมชอบตรงนี้มากเลยนะมุมอย่างเงี้ยคือแบบ มันมีมิติอะครับมันมีมิติเนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นที่ใส่จดหมายเป็นอะไรคือชอบนะมีมิติแม้กระทั่งประตูเนี่ยที่เขาออกแบบนะใช้เหล็ก ใช้เหล็กฉากธรรมดานี่เองนะครับแต่ออกแบบมาให้มันเกิดแบบมีมิติมองเห็นนะครับมีความแปลกใหม่นะตรงนี้ก็ต้องขอชมนะครับ เมื่อเดินเข้ามานะครับจะเห็นเลยว่ามุมนี้เป็นของตัวบ้านของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับก็เป็นมุมหนึ่งเนาะ ประมาณมุมหนึ่งส่วนมุมฝั่งนี้น่าจะเป็นแบบที่ปลูกต้นไม้นะผมว่าสวยงาม นะมองเห็นไหมครับยกสูงเลยยกสูง นั่นแหละเป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ โดยเฉพาะมุมนี้นะครับก็คือเป็นโรงจอดรถอย่างที่ผมบอกนะครับก็ โรงจอดรถเดิมเนี่ยเขาจอดแล้วเนี่ย หน้ามันแหงนขึ้น อย่างที่ผมเคยถ่ายไปคลิปหนึ่งก็คือโรงจอดรถหลังคาจอดรถบ้านคนรวยนะครับเขาจะแบบแหงนหน้าขึ้นอย่างนี้เขาจะจอดทางด้านข้างตัวบ้านนะครับ อะไรประมาณนี้ถ้าใครเคยดูคลิปนั้นนะคุณจะเข้าใจเลยว่า มีคนถามผมว่าฝนมันสาดหรือเปล่า ถ้าตกหนักอ่ะไม่เหลือ แต่ถ้าตกไม่เยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะจะต่างจากที่ บ้านที่ต่อเติมหลังคาหน้าบ้านแล้วก็หลังคา slope ไปแบบนั้นอ่ะฝนจะไม่ค่อยสาดนะครับเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เขาก็เลยเพิ่มเติมนะครับ ให้เราต่อเติมเพิ่มก็คือทำหลังคาเพิ่มออกมาจากอันเดิม จะสังเกตนะมันเป็น 2 ระดับ 2 step นะครับ ดูได้เลย มันเป็น 2 step ไอ้ตรงนี้เป็นฝ้าระแนง สีเดิมที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเป็นฝ้าระแนงข้างในเห็นไหมทีนี้เป็นอันนี้เป็นที่เราต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเป็นอีก step หนึ่งซึ่งเราจะทำสอดเข้าไปอย่างนี้ส่วนอันนี้หลังคาเดิมแหงนอย่างนี้ อันนี้เราทำสอดเข้าไปแบบนี้ ออกสไตล์แบบ modern modern น่ะก็คือต้องบอกเลยว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หลังคาเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันหักมุมกันเฉียงกันหน่อยอะเนาะแล้วก็การ slope เนี่ยเรา slope มาข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะก็เพิ่มเติมนะครับในการที่บังฝนเวลาฝนสาดเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะช่วยกันได้นะครับ ที่สำคัญคือเราต้องดูทิศทางของฝนด้วยนะครับ ว่ามาทางไหนนะมันก็แล้วแต่ฤดูกาลอีกว่าฝนเนี่ยมันจะมาทางไหน ตรงนี้ตอบลำบากจริงๆเนาะอ่ะโอเคครับ มาดูใกล้ๆครับ จะสังเกตนะว่า หลังคาเดิมของเขาเนี่ย นะครับแหงนขึ้นแบบนี้รางน้ำเขาอยู่ข้างหลังบ้านนะครับ อันนี้เราก็เลยสอดลงมาแล้วก็ slope ไปทางข้างหน้าบ้าน นะครับ โดยที่รางน้ำจะอยู่หน้าบ้านแทนนะครับ จะอยู่ตรงนี้แทน นะครับรางน้ำจะไว้ตรงนี้นะก็ หักลงมาแต่หักไม่เยอะนะครับ หักไม่เยอะก็คือเราจะ slope ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้อะไรรู้ไหมเพื่อให้ข้างหน้าตรงนี้มันไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับ ถ้าเรา slope เยอะเนี่ยข้างหน้าเนี้ยมันจะกดลงมา มาใกล้ๆครับ ตรงรางน้ำตรงนี้ตรงปลายตรงนี้มันจะกดลงมานะครับ พอกดลงมาเสร็จ รถที่มีความสูง เช่นรถกระบะ เช่น Fortuner หรือรถกระบะใส่หลังคาสูงๆเนี่ย ก็จะเข้ามาจอดไม่ได้นะครับ ดังนั้น เราต้อง slope น้อยที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นความยากจริงๆนะครับ กลัวน้ำย้อนจริงๆนะครับ แต่เรา slope ทั้งเสา slope ทั้งเหล็กจันทัน เพื่อที่จะให้มันบีบให้ slope น้อยที่สุด แต่ ไม่ให้น้ำย้อนอ่ะพูดประมาณนี้คร่าวๆ อันนี้เราขึ้นโครงอยู่นะครับ ก็ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด นะครับ ทั้งสีกันสนิมทั้งสีจริงนะครับ เสาอันนี้เสาเราใช้เป็นเสาเดี่ยว แต่ใช้เป็นเสาเดี่ยวแบบ แบบใหญ่เลย อันนี้น่าจะเป็นหน้า6น่าจะเป็นเหล็กหน้า6นะครับ เป็น6คูณ6โอ้โห ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ใหญ่อะไรขนาดนี้ คุณดูเสาสิ มาดูใกล้ นะครับ เหล็ก6คูณ6เนี่ย คุณดูนะ นี่ฝ่ามือผมเนี่ยสองมืออันเลยเห็นนะ ใหญ่มาก อันนี้6คูณ6สี่ด้านเลยนะ อ่ะ วนให้ผมหน่อยครับ สี่ด้านเลย นี่เลย6คูณ6สี่ด้านเลย นี่ อ่ะ เป็นเสาต้นใหญ่จริงๆนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ดีไซน์ ถ้าเสาอย่างเงี้ยราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองสอบถามมาทางโปรเจกต์ถ้าใครอยากได้6คูณ6ก็ได้ แต่ผมบอกตรงนะ ถ้าบ้านคุณพื้นที่น้อยแล้วคุณใส่6คูณ6อะผมว่ามันเทอะทะ มันไม่เข้ากันหรอก เต็มที่ก็4คูณ4กำลังดีนะครับ หรือถ้าเป็นเสาแผงก็4คูณ4 4คูณ2อันนี้แล้วแต่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ดูการวางแปรนะครับ ก็เป็นแปรคู่วิ่งยาวไปตรงนู้นเลย นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ เพิ่มเติมของหลังคาจอดรถเดิมของเขาอันนี้คือหลังคาจอดรถเดิมนะครับ อันนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของหลังบ้านนะครับ <laughs> อันนี้ช่างขออนุญาตถ่ายรูปตามสบายครับ โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนตามมา เดี๋ยวเราจะมาดูหลังบ้านกัน ก่อนไปหลังบ้านนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นแผงระแนงนะครับ อันนี้คือแผงระแนงจากรั้วบ้าน นะครับ อันนี้คือแผงระแนงจากรั้วบ้าน ตอนนี้ช่างทำการเชื่อมเหล็กเสร็จแล้วนะเขาก็จะเป็นการเจียขอบนะครับ เพื่อที่จะ เก็บรอยต่อนะครับ เนี่ยเราเจียหนาเลยคุณมาดูใกล้ดูเราเชื่อมเราก็เชื่อมหนา คุณดูได้เลยเนี่ย เชื่อมเต็มหมดเลย นะครับเนาะ ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทาสีกันสนิมตรงรอยเชื่อมสีกันสนิมก็อยู่ตรงนี้นี่กันสนิม แล้วพอทาสีกันสนิมเสร็จนู่นเลยทาสีจริงคุณมาดูสิเรามีขั้นตอนอยู่ เมื่อกี้คุณเห็นรอยเชื่อมเป็นสีเงินเงินใช่ไหมคุณจำได้ไหมอันนี้เราก็ทาสีกันสนิมเก็บรอยเชื่อมเห็นไหม เอาไปดูรอยเชื่อมใหม่รอยเชื่อมสีเงินหันไปดูตรงนู้นถ้ารอยเชื่อมมันจะเป็นสีดำๆเงินเงิน นะตรงนี้ก็เป็นสีกันสนิมที่เก็บรอยเชื่อม นะครับตรงนี้เราเก็บรอยเชื่อมแล้วทาสีกันสนิมอีกรอบหนึ่งพอทาสีกันสนิมครบหมดแล้วนู่นเลยสู่ขั้นตอนของการทาสีจริงตามมาทางนี้ครับ นี่เลยขั้นตอนของการทาสีจริงนี่เห็นไหมพอเขาเก็บรอยเชื่อมเสร็จเขาก็ทาสีจริง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะอธิบาย ผมจะอธิบายฟังว่านะครับรอยเชื่อมเนี่ยถ้าคุณเชื่อมหนาเนี่ยมันก็จะเป็นตะปุ่มตะปุ่มเยอะๆแล้วคุณก็ต้องมาเจียอีกถ้าคุณเจียบางไป มันก็จะไม่แข็งแรงอันนี้มันต้องแลกกันเลยนะครับดังนั้น คุณเชื่อมหนา นะครับแล้วคุณบอกว่า เก็บรอยเชื่อมไม่สวยพอช่างเจียเสร็จมันก็รอยเชื่อมมันก็จะบางลง นะครับอันนี้เลือกเอาแต่สอแสงทองเวลาเชื่อมเนี่ยเขาก็จะเชื่อมรอบเสร็จจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะให้สวยเราเจียไม่ต้องเยอะมากนะครับหรือถ้าจะให้เนียนกริบเลยพอเจียเสร็จเราเก็บแดบอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับตามมาข้างในครับ ตรงนี้เราปูกระเบื้องใหม่ใช่ไหมครับช่าง โอ้โห ตรงนี้กระเบื้องพื้นนะครับ เราปูใหม่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงยาแนวนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ การปูกระเบื้องต่อแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นระแนงเหมือนเดิม เนาะ เป็นยิงระแนงใช่ไหมครับช่าง ยิงไม้ระแนงเนาะ โอเค ยิงไม้ระแนงนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บระแนงรอบนะครับ แล้วก็หลังบ้านตรงนี้เราเป็นก่อเป็นอิฐมวลเบาขึ้นมานะครับ ขึ้นมาระดับประมาณเอว โดยประมาณก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ 90 เซนถึง 1 เมตร ตรงนี้เขาน่าจะ ทำเป็นช่อง อะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่าอันนี้ทางพนักงานในบริษัทนะครับ เป็นคนรับงานนะครับ หรือเรียกว่า project planner ของบริษัทละกัน เขาเป็นคนออกแบบดีไซน์ออกมานะครับ เนาะ อุ้ยหลังนี้ใช้แผ่นหลังคาสีดำเหรอ ใช้แผ่นหลังคาสีดำใช่ไหมครับ โอ้โห เท่เลย สีดำด้วยนะ ต้องบอกว่า มันก็สวย แต่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหม มันดูดความร้อน สีดำเนี่ยโหร้อนจริงๆ ผมบอกให้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้า ผมแนะนำจริง แนะนำเป็นสีเทาเข้ม นะครับ สีเทาเข้มก็ทน นะครับ โอเค สีเทาเข้มมันจะไม่ค่อยดูดความร้อนเท่าสีดำเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เลือกได้แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับ เวลาเลือกสีแผ่นเนี่ย คุณเลือกได้แต่คุณต้องแจ้งก่อนว่าคุณจะเอาสีอะไรยังไงเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ออกมาด้านข้างตรงนี้ อันนี้ยังมุงไม่เสร็จนะ จะสังเกตเลยนะ ยังมุงไม่เสร็จ
ยังครับเหลือแผ่นสุดท้ายครับ
แผ่นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแผ่นสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็เก็บรายละเอียดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไล่เก็บสีอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ที่เรามุงก่อนเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับ ในการที่ ฝนตกเนี่ยเราทำงานไม่ได้นะครับ แล้วมันก็ยืดเวลาออกไปอีก มันก็ทำให้เสียเวลานะครับ ตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าเป็นการ ป้องกันนะครับ แล้วก็สามารถให้เราทำงานได้ เราจึงมุงไปก่อนเนาะ ตรงนี้เราก็ทำใช่ไหมครับช่าง
ครับ
ตรงนี้เราก่อไหม งานของเราใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โอเค นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้อยู่ที่ดีไซน์นะคุณสามารถออกแบบมาได้เลยว่าคุณต้องการแบบไหน หรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็สามารถนะครับทำเขาเรียกว่าอะไร คุยแบบกับโปรเจกต์ได้นะครับ ว่าอยากได้ตรงนี้ประมาณไหนอะไรยังไงคุยได้นะครับ แบบของเราเนี่ยมีให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เป็นแบบง่ายๆคร่าวๆ ไม่ได้เหมือนจริง 100% แต่ถ้าคุณอยากได้แบบเหมือนจริง 100% ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ บริษัทเราทำได้หมดเลย เขียนแบบก็ได้นะครับ หรือจะให้เขียนแบบง่ายๆนะครับ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบหรือถ้าคุณมีแบบมาให้เราก็ได้ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนอีกนิดนึง นี่เห็นไหมเหล็กเขาใช้ ล้อกันข้างบนเลย ข้างบนเนี่ย หลังคาข้างบนเนี่ยเราไม่ได้ทำนะ หลังคาข้างบนเราไม่ได้ทำ หลังคาข้างล่างเราเป็นคนทำ สังเกตนะ แล้วคุณดูสิ เห็นไหมรอยเชื่อมเห็นไหมรอยเชื่อมเข้า 45 ข้างบน เอาข้างบนก่อน ซูมให้หน่อยฮะ ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเห็นไหมรอยเชื่อมมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือช่างชุดเดิมเนี่ยเขาน่าจะเชื่อมหนา พอเชื่อมหนาเสร็จพอมันเจียบางอย่างที่ผมบอก มันก็จะหลุด นะครับ ดังนั้น ได้อย่างเสียอย่าง แต่ของเราเนี่ยมีเทคนิคในการเจียดูข้างล่าง อันนี้เราก็เชื่อมหนานะ แต่เราเจียเนี่ยเราพยายามเจียให้มันเนียนกว่านะครับ พยายามให้เนียนที่สุดเนาะ อันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือช่างอยู่ดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคเนาะเอาช่างที่ทำอะไรอยู่เนี่ย เห็นถ่ายตามผมใหญ่เลย หาช่าง สวัสดีครับ
ให้ผมทางร้านไม่อยู่ผมก็ต้อง
อ๋อรายงานหัวหน้า โอเคครับ เวลาเขาตรวจนี่เขาจะมีหัวหน้าเขาอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็เป็นหัวหน้าช่างนี่แหละนะครับเขาไปซื้อของวันนี้หัวหน้าช่างไม่อยู่อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ายังไงความคืบหน้ายังไงอัปเดตยังไงนะครับ หลังนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยไม่สวยนะครับ แล้วก็จบเป็นยังไง เดินดูอีกรอบนึงอยากให้ถ่ายตัวบ้านเขาจังเลยสวยจัง นี่เลยฮะ สีสวยอะไรสวยหมดเลยเนาะ อ่ะก็จบกันไปมุมนี้ดีกว่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยเนาะสำหรับใครที่อยากต่อเติมก็ add ไลน์มาสอบถามนะครับ ID LINE จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook ทุกช่องทางเลยนะครับ add มาได้เนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ